แซ่บ
น้ำ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะครับผมพบพ้อกับนุ๊กนิคอีกแล้วนะครับ พี่น้อง มาครับมื้อนี้ได้ ตำตีนไก่นะครับผม แล้วก็กับน้องนะครับผมน้องทิพย์แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องมา นี่ครับผม
แซ่บ
โอ้ย ตำตีนไก่ยามเที่ยง บ่ายๆช่วงๆพี่น้องนี่
ตีนใหญ่ๆเลยครับ
ตีนใหญ่ๆบ่
เออ
ภาษาศรีสะเกษพี่น้อง แบบว่าออกส่วยนะ เขาเอิ้นว่าจั่งใด ตีนบ่
ตีน <laughs>
อืม หาน้ำ
แซ่บ
เปื่อยอยู่บ่
ไป
กินแบบแห้งๆนี่แหละพี่น้องจั่งแซ่บ อืม โอ้ยไม่กระถินแบบ อืมต้นกระถิน ต้นกระถินพี่น้องต้นน้อยๆเต็มเลยหน่วย นัวๆพี่น้องเอ้ย อืม
ใหญ่ๆไปเลยครับ
เผ็ดอยู่บ่
เผ็ดอยู่
เผ็ดๆนี่แหละมันยังแซ่บ ปาดเบิ่งตีน <laughs> อู้ อืม
น้ำส้ม
น้ำนัว ลมดีดีพี่น้อง
ๆแม่น
แต่ว่าแดด
อืมแดดแรง
มันหน้าขาวอยู่
เออ <laughs> ถึกแดดเนาะ
อืม หันมาหากล้องนะ <laughs> เอาให้เบิดเด้อสองตีนน่ะ
เออ
โอ้แซ่บพี่น้อง หิวข้าวครับ กินบ่ปากบ่เว้าเด้อพี่น้อง
อืม
หิวข้าวแรง ข้าวเช้าครับผม อืม อืมนัวแรง
ส่วง
<laughs> กินยากบ่จักแข้ว
เออ
เอาให้เบิดนี่เหลืออันหนึ่ง
อืมเจ้าละเอ้า
บ่พอแล้ว
พอละ
นี่เหลืออันเดียวหนึ่ง เกรงใจ ตอนบักใหญ่หนึ่ง พี่ <laughs> ปานมือเด็กน้อย อืม
แซ่บ
ใหญ่ส่ำมือเด็กน้อย ตีนไก่อ้วนบ่กินใหญ่ครับ เอาพี่น้องคลิปนี้ขอฝากไว้ส่ำนี้นะครับผม เพียงแค่กด Subscribe นะพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้นุ๊กนิคนะครับแค่นี้ก็ถือเป็นผู้สนับสนุนของนุ๊กนิคแล้วนะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นุ๊กนิคกับน้องก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมคลิปหน้าว่ากันใหม่นะครับพี่น้องสวัสดีครับ